มันไม่คานเหมือนว่ายน้ำแล้ว มันขึ้นไม่ได้
เหนื่อยเหนื่อย
ร้อนเหนื่อย
ดูพี่อาร์ม
ติดลมแล้ว
เอาพี่บอลหน่อยนี้
เนี่ยพี่บอลเอามือเอื้อมจับไม้ดินอ่ะ
เฮียดูนะกว่าจะมาได้ เฮ้ย
ตัวไม่โคตรแข็งอะ
เปลี่ยนแผนเถอะ
ไปทางฝั่งนู้นมาไปคลองส่งน้ำเดี๋ยวปะ ไปลงคลองส่งน้ำ
แล้วจะไปอาบน้ำที่ไหน
คลองส่งน้ำไง
อะไรพุทธอ่ะ
อุ้ยอาร์มไม่บอกว่าเพียบเลยนะ
ไปไกลกูเลย
แค่นี้ยังจะขึ้นไม่ได้
ฝั่งนู้นมันแห้งนะมันไปได้ปะนู่นอะ
ใจคานไปดิพี่บอลใจคานลองคานไปดิ
โอ้ใครจะไปรับกูนะ
เออเดี๋ยวผมไปรับเอง
ไหนไปฝั่งไหน
คานนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเกงหลุดตูด
เอคาไปดิ
คานไปแบบนอนน่ะนอนแบบว่ายน้ำอ่ะ
ไหนก็เปื้อนละอาร์มเอาดิ
เออนอนน่ะน่าจะได้เนาะ
เออ
นอนแบบคานเอาอะ
ไหนอาร์มมึงลองก่อนที่มึงตัวเล็กอะ
ไม่ มันต้องมีไม้กระดาน
ลุงยังไม่ใช้เลย
นู่นลุงก็ไปทางนู้น
เขาเอาหน้านอนมั้งเขาเอาหน้าไปแบบเนี้ยเพราะเขาเลือกฝั่งเนี้ย
เออ
มีรอยไม้กระดานอยู่นะ ตรงกลางอะนะเห็นป่ะ
อืม
ไม้กระดาน
เอาเองเอาไม้กระดานไป
โห
เอาให้เอาไม้กระดานนำ
ไปพี่บอล
กูเพิ่งเข้าได้ กูเพิ่งขึ้นได้อย่ามึงชวนกูอีกแล้วนะ
เฮ้ยบนรถเรามีนี่สาย safety สายเนี่ย
เออ
เบล
เดี๋ยวรัดเอวใส่ท้ายดึง
นี่ไงนี่ไง
มุดไป
พี่บอลเหนื่อยเหรอเต็มเลย
ไม่มั้ง
ติดลมขนาดนั้น
พี่บอลมันขึ้นมาแล้วพี่บอลมันขึ้นมาแล้วน่ะ
นั่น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 น่ะข้างถังอ่ะ
ขวาเลยโอ้โห
โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่นั่นแหละ
ไอ้เนี่ยลูกมันอ่ะเนี่ยลูกมันอ่ะเอาไปเถอะชุบแป้งเนี่ยเนี่ย เหนื่อยแล้วเริ่มเขียนแล้ว พี่ปอมไปเยอะ
ให้ผมโกน พี่โกนไปด้วย
หรือว่าหาหอยยังไงหอยเอาดินใส่ไป
นี่น้ำเอาลงมา
ทำไมเราถึงไปตรงนู้นนะมันต้องหาแผ่นไม้ไปดิ
เอาไหนอ่ะ
ต้องลองไปฝั่งนู้นไหมนู่นน่ะอามนู่นน่ะเอาปะ
ผมว่าเดินเลาะขอบจะได้เยอะกว่านะ
เออนั่นว่าอยู่ เก็บตามขอบมันอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เต็มเลยนะใต้
ดูดิอยู่แค่เอื้อมแต่ไม่มีปัญญาเอาอ่ะ
เดี๋ยวไปนั่งรอดีกว่านั่งรอ
น่าเอาไม้ยาวๆตะกร้อแล้วมาสอย เอาพี่บอลขึ้นดิต้อง